จะเฮ็ดอีหยังเอาบักอันนี้มึงเฮ็ดอีหยังอีแม่
เอ้า แล้วบอกว่าอยากกินต้มคอห่านข่อยก็เอามาให้เลยนี่
คอห่านแม่งบ่แนวนั่นสิกินได้มึงเบิ่งแน่แม่
โอ้ยบักอันนี้ก็จักเฮ็ดอีหยังดอกบ่ฮู้ บ่หิวหิวข้าวหิวน้ำบ่มื้อแลงมันสิกินข้าวกับหยังเนาะมันคือบ่คิดบ่หามันง่อมใต้ตั้งแต่เฮ็ดเวียกอยู่หั่นบ่บักอันนี้แหม
เอ้ย ถอดยอดเลยเว้ยถอดยอดเลยเว้ย
โอ้แม่นหยังล่ะไปถอดยอดถอดแงดอยู่หั่น
โอ้ย
ฮะ
จมอีหยังเยกอยู่หันนั่น
โอ้บักอันนี้ อันมันค่ำมันมืดสิมืดแล้วไดนี่ตลาดเขาเปิดละแหม
จะจมอีหยังเดี๋ยวนี้แม่
กูว่านั่นออกไปหาซื้ออัน แนวมาต้มกินแลงนี่เนี่ยเป็นหยังมึงไปถอดหยอดถอดหยอดยังเขาฝังไว้ดีแล้วตัวนั้น
โอ้ยข่อยกระเบิงนอย่างข่อยปลูกไหมแม่ว่าจะไหน
เออ มันดีแล้ว ออกไปหาซื้ออันแนวมาต้มกินได้ไหม
ว่าจะไหน
ข้อเป็ดข้อห่านเขาว่าหลายหลายได้มือนี้ เขาเอาออกมาอันขายอยู่ตลาดมื้อนี้วันพุธ
โอ้ยเงินอยู่ไสเอามา
โอ้ยจะมันกูยากนะมึง อุ้ยเอากูสิอ้อนหายไปในโทรศัพท์ไปไปไป
คอห่าน
เออมึงอย่าสิยากหลายน้ำเงินน้ำคำน่ะ
เอามาเด้อ เอามาเด้อ
แต่ละถุงกูมันอยู่ใส่ดอกพูด ไปจกเอาโหลดไปไปไป
มาเด้อ
ไปไปไป เดี๋ยวกี่ว่ายากหลายเขาสิปิดร้านก่อนล่ะ อุ้ยบักอันนี้ ไปยามใดขอแต่เงินมันบ่เคยมีเงินเอาซะบ่ดีดีละบักแห้งอันนี้กูสิ ข้างหมอถามมันซะก่อนได้บักอันนี้ แต่แต่กาวามันไปนี่มันบ่ผาดนะ โอ้ย อุ้ยมันคือนานมาแท้บักอันนี้แหม่ โอ้ย หมอกูก็เลย
มีไงมาแล้ว
โอ้มาละบ่มาละบ่
เออเอา
เอ้าแม่นหยังก่อนนั่น
จะว่าอีหยัง
คอห่าน
นี่ดิ นี่คอห่าน
โอ้ยบักผากต่ำมึงเอ้ย
เอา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  เอาเอาเอาอีแม่จะเฮ็ดอีหยังเอาบักอันนี้มึงเฮ็ดอีหยังอีแม่
เอา แล้วบอกว่าอยากกินต้มคอห่านข่อยก็เอามาให้เลยนี่
คอห่านแม่งบ่แนวนั่นสิกินได้มึงเบิ่งแน่แม่จะเป็นจังไดโอ้ยแม่
เออ
โอ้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 ลุกลุกแม่ลุกลุกลุก
เออนางเออนาง อุ้ ยแม่นแนวใดก่อฮะ
ตายแล้ว โอ้ยเจ้าก็ได้ลูกเขยดี
มันมันเป็นจังไดก่อนาง มัน
จังว่า
มันจะได้กินอยู่บ่แนวนี่อุ้ยกินหนีแม่ดอก
บ่ต้องกินดอกข้อยสิตำแจ่วให้เบิ่งข้อยสิตำแจ่วสู่เจ้ากินเอาดอกมื้อนี้
บักผากนี่เอามันหนีโลดเด้อบัดนี้มื้อนี้บ่ต้องให้มันมาเล่นน้ำดอกบ่ต้องให้มันมาอยู่นำหมู่นี่ดอก
ไปไปกินตำแจ่วข้อยซะข้อยสิข้อยสิตำแจ่วสู่กินบ่ต้องกินดอกอันข้อหงข้อห่านน่ะไปไปไป